อืม แสงไม่ให้แล้วเพื่อนๆแสงแดดมันส่อง สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้อากาศดีเข้าสวนกันจ้าเข้าสวน ไม่ได้มาเก็บผักนะคะ เดี๋ยวจะมาถอนหญ้าออกจาก หน่อไม้ฝรั่ง เนาะออกจากหน่อไม้ฝรั่งออกจากสตรอเบอรี่เนาะทำไปเรื่อยๆช่วงนี้อากาศดี นี่ดูผักยายไม่ได้มาเก็บผักนะ นี่นะคะเสร็จไปแล้วหนึ่งแถวนะคะ ก็ยังเหลือแถวนี้อีกนะคะ นี่ ตรงกลางที่เขียวๆอยู่ก็คือ เอ่อแรดิชนะคะเริ่มมีหัวแล้วนะแรดิชเริ่มมีหัวแล้ว เดี๋ยวจะได้กินแล้วเพื่อนๆเนาะ นี่นะคะ แถวแถวร่องเราก็ทำ นี่ ต้องคอยระวังแล้วตอนนี้คือ เพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งเขาออกมาแล้ว ต้องคอยระวัง อ้าวนั่นเออโอ้ยไม่ใช่ <laughs> ดีแล้ว <laughs> ที่เราตัดวันก่อน เนี่ย จริงๆไม่อยากทำเท่าไหร่หรอกไอ้ร่องเพื่อน ปล่อยไว้แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นสูง นี่ ต้นฟันสิงโต นี่ ทำเท่าที่ทำได้นั่นแหละเพื่อนๆเนาะ ถ้าเราไม่ทำเลยมันก็จะ ขึ้นสูง ท่วมหน่อไม้ฝรั่ง <laughs> นี่แหละทำไปเรื่อยๆเนาะ ดูเพื่อนๆ ที่ให้เกิดก็ไม่เกิด <laughs> มาเกิดตรงนี้ ยายจะเอาไว้ได้ไงนี่ ต้องถอนออก เอาไว้ เนี่ยเอาไว้เขาก็ แก่พอแก่แล้วออกดอก ออกดอกเสร็จแล้วก็ มาเป็นเม็ด เป็นเม็ดแล้วก็จะมาร่วง เนี่ยยังไม่มีหัวเลย เอาหัวมันไปดองนะเพื่อนๆดองกินกับส้มตำนี่ถ้ามันโตถ้ามันโตขนาดนี้แล้วก็โอเคอยู่นี่ เนาะ นี่ เดี๋ยวขุดดูหัวอันนี้มันมีหัวไหม เมื่อกี้ยายขุดอีกอันหนึ่ง มีหัวใหญ่ มัน เกิดไม่เป็นที่นะ ไอ้ที่ที่ให้เกิดมันก็ไม่ไม่สวยเพราะว่ามันดินมันไม่ดีเนาะ ที่ที่ให้เกิด เมื่อกี้ยายขุดหัวเบ้อเร่อเลย ยังไม่มีหัวเลยนี่ ไม่ไม่มีก็ดีเดี๋ยวจะขุดออก ขุดทิ้งไปเลย มัน เขาเรียกว่าอะไรนะหอมป่าหรือว่าอะไร เห็นไหม ยังไม่มี โอ้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูก่อนเดี๋ยวขอขุดออกก่อนต้องขุดออกให้หมด ดูต้นเล็กๆมีหัวใหญ่กว่าต้นใหญ่เพื่อนๆนี่ <laughs> นี่ต้นเล็กๆเห็นไหมนี่ ต้นเล็กๆต้นใหญ่ไม่มีหัว ต้นเล็กมีหัวสวย ตอนแรกว่าตอนแรกว่าถอนทิ้งเดี๋ยวจะไปดองไปกินกับส้มตำ ดูนี่นี่นี่จะให้ดูเพื่อนนี่ มันทั้งนั้นเลยนี่ คิดดูว่า ต้นหนึ่งเนี่ยถ้ามันออกดอกมา มันมีเมล็ดเยอะแค่ไหน <laughs> คิดเอาแล้วกันนะเพื่อนๆ จริงๆโน่นยายปลูกไว้ทางโน้น เหมือนไอ้เนี่ยนะสาระแหน่เหมือนกันเห็นไหม มาสาระแหน่มาขึ้นตรงนี้ จริงๆแล้วโน่นปลูกไว้ข้างโน้น เขาก็เลื่อยมาตรงที่เพราะว่าที่โล่งๆอะนะ ตรงที่ดินดีๆหน่อยเขาก็เลื่อยมาตรงโน้นมันมีแต่หญ้าเออ นะสาระแหน่สมชื่อเลยสาระแหน่มาขึ้น <laughs> เดี๋ยวจะถอนหญ้าออกจาก <laughs> รูบับหน่อยเนี่ยเพื่อนๆ ดูดิมองไม่เห็นรูบับแล้ว นะ เดี๋ยวจะขุดหน่อย ดูเอา ถางเสร็จแล้วก็ไว้แถวๆนี้เลยเพื่อนๆเอาไว้ให้มันเป็นปุ๋ย นี่นะคะเพื่อนๆยังไม่เสร็จดีนะคะ มัวแต่คุยกับข้างบ้านอยู่เมื่อกี้ข้างบ้านมาชะเง้อเรียกคุย <laughs> ยังไม่เสร็จดี เนาะเดี๋ยวจะขอพักก่อนเดี๋ยวจะขอกินพา เอฟ ซี กินอันนี้ก่อน อืมมีเรื่องเศร้ามาเล่าให้ฟังข้างบ้านนะนะเออ เพื่อนยายที่เล่นกีฬาด้วยกัน แฟนของเขาแฟนของเขา เอ่อ ฆ่าตัวตายเพื่อนๆโอ้ยไม่น่าเชื่อช็อกเลย ยายช็อกเลยอะ แบบ เขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ใช่ว่าเป็นคนแบบเออเขาเรียกว่าครอบครัวแตกแยกหรือว่าอะไรนะ เป็นคนที่รักกันดีมากเลยวันนั้นยายไปเก็บกระเทียมยังเห็นเขาเดินควงกันเดินเล่นเลย เนาะไม่น่าเชื่อ อืม แต่ก็ไม่รู้สาเหตุอะไรเนาะเพื่อนๆเพราะว่าฝรั่งเขาไม่ได้คุยกันแบบเราเนี่ยอันนี้ว่าไม่รู้ว่าตายตั้งไม่รู้กี่วันแล้วยายเพิ่งรู้เองข้างบ้านก็เพิ่งรู้เองเนาะ อืม เนาะ ไม่น่าเชื่อเนาะแบบ ยังเห็นกันอยู่ดีๆอยู่เลย เห็นข้างบ้านยายบอกว่า แกป่วยแต่ยายก็สงสัยมันไม่ใช่ว่าป่วยแบบหรือว่าเจ็บปวดหรือว่าอะไรนะป่วยแบบเจ็บปวดหรือเปล่าไม่รู้นะเขาไม่ค่อยได้คุยกันเนาะฝรั่งเนาะ ยายเคยเห็นแกเดินออกกำลังกายบ่อยอยู่ช่วงหน้าหนาวเวลายายเดินไป เดินเล่นช่วงหน้าหนาวนอกบ้านเนี่ย ก็เห็นแกเดินอยู่วันนั้นยังเห็นเดินควงแขนกันผัวเมีย วันที่ยายไปเก็บกระเทียมป่ามาน่ะอืม เขายังถามยายเรื่องหน่อไม้ฝรั่งเลยเพราะเขาชอบซื้อหน่อไม้ฝรั่งยายไปจำ เนาะ เดี๋ยวขอกิน รูบับก่อน แกเซ็ง เอาการนี้เดี๋ยวค่อยมาทำงานต่อนี่แถวนี้เดี๋ยวยายจะเอามีด ต้องใช้มีดเนาะนี่ขุดหญ้าออกเพราะว่า เพราะว่า เอาจอบถางไม่ได้เนาะ นี่ เดี๋ยว <laughs> แต่ก่อนต้องถอนแต่ก่อนนะถอนไปแจกเขา แม้มาตอนนี้ <laughs> จะกินยังไม่มีเลยตอนนี้ <laughs> จะกินยังไม่มีเลย แต่ก่อน ดึงไปแจก ถอนไปแจกเขาในวันหลังยายจะผัดตำเนอะ ตำกินก็อร่อย นี่ โอ้สามก้านนี่ นะ เดี๋ยวจะพาชิม มา โอ้ยเพื่อนๆอากาศดีมีความสุขจังเลยฟังเสียงนกร้องนะเพื่อนๆนะ โอ้ย เนาะเนี่ย เหมือนเหมือนอยู่ที่ไร่ที่เหมือนอยู่ที่ไร่เราเลยเนาะที่นาที่นาที่ไร่ ที่นา นาไม่เท่าไหร่ไร่เนาะไร่ กินเมียงมะขามด้วยนี่ เปรี้ยวตัวนี้นะ เปรี้ยวเหมือนมะขามเลยนะเพื่อนๆใบกินไม่ได้นะคะ ใบกินไม่ได้ ขอพักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวไปทำต่อ ทำได้ ทำได้ถึง ทุ่มกว่าสองทุ่มนะตอนเนี้ย อืม อร่อยเบ้อ ตำใส่กะปิอร่อยอร่อย อืมอร่อยมันตำมะยมเลย หันมาทางนี้ก่อนจะได้เห็นกระท่อมน้อยไปกระท่อมน้อย อืม กระท่อมน้อยไปนะ มาเด้อ อืมลมแรง <laughs> หมดไปแล้วนะ หมดไปแล้วนะอันหนึ่งอันที่สองนะ อืมอันเนี้ยอันนี้อร่อย อันนี้ยังอ่อนอยู่ เมื่อกี้มันมี เขาเรียกอะไรมันมีเส้นเส้นเยอะแล้ว อือหือ แสงไม่ให้แล้วเพื่อนๆแสงแดดมันส่อง <laughs> เปลี่ยนมุมไปเรื่อย อืม ได้ยินเสียงนกป่ะเจ้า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  อืม เอาไว้กินต่อไลฟ์สด อืม นี่นะคะเสร็จแล้ว ขณะนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นนะคะ นี่ ด้านนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวยายจะไปทำตรงร่องสตรอเบอรี่หน่อยหนึ่งนะคะ นี่ตอนแรกว่าถอนทิ้ง เดี๋ยวจะเอาไป ดองไปกินกับส้มตำเนาะ นี่ ไปล้างๆแล้วก็เดี๋ยวจะดอง กินกับส้มตำ เนาะ ไป ไปไปทำตรงสตรอเบอรี่หน่อย ไปเพื่อนๆแค่นี้แหละขณะนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ นี่ วันนี้ได้เยอะอยู่นะนอนตรงนั้นที่ปลูกเคอร์เรนเนี่ยก็ ขุดขุดขุด ได้เยอะอยู่นะ ทำทำด้วยนั่งเล่นด้วยไลฟ์สดด้วย คุยกับข้างบ้านด้วย ยายจะบอกว่า ในระหว่างที่ยายทำงานอยู่ยายดักหนูได้สองตัวนู่น ไม่ไปถ่ายให้ดูใกล้นะเพราะว่า ไม่อยากให้ดูใกล้ๆเห็นเขาบอกว่า บางคนบอกนะแต่แฟนยายบอกว่าเออ เขาบอกว่าไม่ใช่หนู ที่เขาห้ามจับนะห้ามดักอะนะเออยายก็เลยเออ ปล่อยไว้ไกลๆอยู่โน่นแหละเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ยายจะเอาพริก พริกสเปนมาปลูกแถวๆเนี้ย ปลูกในร่องพวกนี้เพราะมันจะได้ร่มพวกนี้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวยายก็จะถอนทิ้งพวกนี้ก็เลยเอาเดี๋ยวจะเอาพริกสเปนมาปลูก เอ่อแถวๆนี้หน่อยมันได้พวกต้นผักกาดเนี่ย ได้ปกคลุม ได้ทำความอุ่นหน่อยนะปลูกในที่รกไป เข้าบ้าน <laughs> ไม่สะพายจอบนะคะวันนี้สะพายสะพายกระเทียมเอาไปเอาไปดอง เนาะไปแค่นี้แหละ <laughs> คิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ บ๊ายบาย